สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ใกล้ฤดูการท่องเที่ยวกันแล้ว ใครยังไม่มี เอส ยู วี บอกเลยต้องคันนี้แล้วเท่านั้นนะฮะ วันนี้เป็นเจ้าตลาด เอส ยู วี ไม่น้อยอีกแล้ว ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Honda ซี อาร์ วี Gen ห้า เบนซิน สองจุดสี่ ES โฟร์ Wheel Drive ไม่ เจ็ดหมื่น Honda ซี อาร์ วี ฮะ เบอร์หนึ่งในตลาด เอส ยู วี เรียกว่าเป็นต้นตำรับของรถ เอส ยู วี ในปัจจุบันเลยนะฮะ วันนี้เดินทางมานี่ ปัจจุบันนี่คือโฉม Gen หก แล้วนะฮะ แต่วันนี้ที่เราเอามาให้ดูคือโฉมก่อนตัวปัจจุบัน นั่นก็คือ Gen ที่ ห้า ซึ่งบอกเลยว่าราคาย่อมเยามากๆสำหรับผู้ที่ตามหาอยู่นะอ่ะโฉมนี้ต้องบอกว่ามีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินนะ แต่ตัวที่ขายดีมากๆคือเครื่องเบนซินนี่แหละ แล้ววันนี้เอามาให้ดูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่น ห้า ที่นั่งตัวท็อป เพราะฉะนั้นอ้อก็จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นการขนสัมภาระเยอะๆหน่อย ไม่ได้นั่งกันถึง เจ็ด ที่นั่งนะฮะ วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว ปีผลิต สองพันสิบเก้า แท้ๆเลย ราคาออกห้างป้ายแดงนะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ จริงๆเป็นรถบ้านมือเดียวนะ แต่เจ้าของเดิมเขาซีเรียสไม่ยอมให้ผมถือลอยเลย บอกว่าถ้าไม่โอนเนี่ยไม่ขาย เขาเลยบังคับโอนเป็นชื่อผมนะ แต่จริงๆเขาเป็นรถบ้านมือเดียวนี่แหละ อ่ะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ นี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะฮะว่าสวยขนาดไหนมาก กระจังหน้าหล่อมาก ด้านบนเป็นโครเมียมใหญ่ๆ ด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำเงาเท่ๆนะ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวเหมือนเดิม โคมไฟหน้าหล่อเลย สวยใสปิ๊งปิ๊ง ไฟตัดหมอกสวยมาก คิ้วโครเมียมสวยๆเลยจ้า มาด้วยสีบรอนซ์เงิน Lunar Silver Metallic นะ ออกแดดเงางามระยิบระยับเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้ ดูแล้วฝากระโปรงไม่น่าจะทำอะไรนะ ขนแมวมีก็บางมาก ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่ต้องยุ่งอะไรปล่อยมันตามธรรมชาติไปเลย เคาะไปยังบางมาก กันชนเช่นกันนะ สีสันเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลย เรื่องเก็บสีต้องเคยมีแน่นอนตามสไตล์รถท่องเที่ยวรถวิ่งทางไกลต้องเคยมีกันบ้าง วันนี้เขาให้มาเรียกว่าเก็บงานให้เราและเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรนะด้านขวาเท่าที่ดูสีก็สวยเช่นกันนะฮะสีสันอาจจะเคยเก็บมาบ้างนะจากเจ้าของเดิมแต่ผิวดี เท่าที่ดูก็ทำออกมาได้ดีนะ ดูแล้วไม่น่าจะต้องทำอะไรละ เคาะไปยังบางใช้ได้ นะขนแมวมีนิดหน่อยตามมือจงมือจับดูแล้วไม่เป็นปัญหาอันนี้แต้มได้เดี๋ยวแต้มเอาละกันนะคิ้วโครเมียมสวยกับพลาสติกสีดำสวยเลย ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาด้วยเรียบร้อยเลยนะกระจกข้างสีสันก็เรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวหลังคารุ่นนี้ไม่มีซันรูฟนะฮะเป็นรุ่น อี เอส โฟร์ Wheel Drive ปี สิบเก้า ก็จะยังไม่มีซันรูฟหลังคาเรียบๆเคาะไปยังบางๆนะฮะดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยแม็กก็ลายนี้สวยมาก หน้าเงาร่องดำนะฮะเรียบร้อยดีครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรค่อนข้างสวยสมบูรณ์ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นกู๊ดเยียนะ เบอร์ สองสามห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด เลยยางกู๊ดเยียปีอะไร อยู่ตรงไหนล่ะอ้อนี่ปีอะไรครับเนี่ยยี่สิบสามถือว่าค่อนข้างใหม่มากโอ้โหดอกสวยมากครับดอกลึกดอกเต็มดอกคมดอกนิ่มผมว่าอีกสามปีสบายสบายซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังดิสเบรกเช่นกันแม็กหลังก็สวยนะครับเรียบร้อยดีไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยได้ยางกู๊ดเยียปียี่สิบสามดอกเต็มเต็มดอกสวยมาก ดอกนี่ลึกนิ่มคมใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับประตูหลังขวาเปิดมาแล้วสติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงับแงะแกะเก่าขอบยาง ดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางยังเหนียวดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดนะไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยเสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามด้านล่างดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดเลยนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนอะไรทั้งนั้นมาด้านหลังกันเลยนะฮะทรง เอส ยู วี ก็จะเป็นฮัชแบ็กห้าประตูเท่ๆมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกมาให้ด้วยกระจกเดิมของ Honda ไฟท้ายตัว L สวยๆเลยจ้าฝากระโปรงท้ายสีสันเรียบร้อยออกมีขนแมวบางๆแต่ดูแล้วขัดได้ ขัดไปละกันอันนี้รุ่น โฟร์ Wheel Drive ด้วยนะไฟท้ายซ้ายขวาสวยเลยกันชนสีสันเรียบร้อยด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีดำนะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้สองจุดกันชนฝั่งซ้ายก็สวยเนียนใช้ได้นะฮะช่วงล่างมุดกันหน่อยดีกว่าแต่ล้อไหลรู้จะอยู่ด้านในเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะฮะว่ารถก็เดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนี่เท่มาก เปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังรุ่นนี้ต้องดูสูงหน่อยเพราะว่าโคมไฟบังมิดเลยด้านบนตะเข็บแห้งเดิมสนิทฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกในผิวแห้งหมดตะเข็บซ้ายขวาแห้งเดิมน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับฝากระโปรงหลังเดิมๆครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะผิวแห้งๆเลยผิวพรรณด้านซ้ายนะฮะเท่าที่ดูก็ใช้ได้ สรุปแล้วคันนี้ขัดอย่างเดียวแล้วกันคงไม่ต้องทำอะไรขนแมวมีบางๆนะไม่เด่นไม่ชัด ไม่ต้องทำสีขัดอย่างเดียวพอแล้วผิวค่อนข้างดีอยู่แล้ว นะฮะเคาะไปถือว่าจัดว่ายังบางใช้ได้ก็ขัดไปแล้วก็เอามีตรงนี้นิดนึง แต้มเอาแล้วกันนะฮะนิดเดียวมีกระจกข้างมีไฟเลี้ยวพร้อม lane watch นะฮะแล้วก็ Smart Entry สองฝั่งมีฟิล์มรอบคันมีกาบพลาสติกคิ้วโครเมียมสวยล้อหลังก็สวยนะฮะแม็กเรียบร้อยเลยไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรได้ยางกู๊ดเยียปียี่สิบสาม ดอกสวยดอกเต็มดอกลึกใช้กันยาวๆซุ้มล้อเดิมๆไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมอะไรอันล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยอีกแล้วเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็ยางปียี่สิบสามกู๊ดเยียโอ้โหดอกคมๆดอกลึกๆเต็มๆใช้กันยาวๆซุ้มล้อชัดซีสวยงามโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติกเกอร์เรียบร้อยอยู่ดีครบขอบยางยังเหนียวดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายผลิตและประกอบประเทศไทย เครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ หรือว่าเบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเองลงท้ายด้วย สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ดับเบิลยู ลงท้ายด้วย พี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ตลอดทั้งแนวเลยจ้าซอกในแห้งสนิทเดิมหมดไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนนะครับ ภาษีหมดตุลานู่นไปตามนี้เลยยังเหลืออีกหลายเดือนกระจกเดิมของ Honda อ่ะดูห้องเครื่องกันตัวนี้จะเป็นเบนซิน Earth Dream Technology เครื่อง iVTEC สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า ประหยัดสูงสุดถึง สิบสี่ โลลิตรฮะได้ไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊ส ซอกในแห้งเดิมหมดนะแต่พลาสติกบังเยอะอาจจะดูยากดูเบ้าโช้คแล้วกันนะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดี เบ้าโช้คสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดครับ ซับนงซับในแห้งเดิมหมดนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะคานคานด้านในเดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบแชสซีสวยแห้งคานหน้ารุ่นนี้เป็นเหล็กสีดำ ก็เดิมหมดนะแต้มสี marking จุดต่างๆยังอยู่ครบทุกจุดเลย นะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี่เบ้าโช้คสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะซับนงซับในแห้งแชททรงแชทซีแห้งเดิมหมดนะรูกลมคมกริบ ดูฝาโปรงเอาแล้วกันนะฮะฝาโปรงน็อตเดิมฮะไม่เคยถอดไม่เคยขยับด้านใต้แห้งเลยสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นนะรูกลมคมกริบครับ แนวซิลิโคนแห้งๆเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นน็อตฝาโปรงเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับนะ อ่าเลขเครื่องดูไม่ยากรุ่นนี้ เค ยี่สิบสี่ วี ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับได้เบาะไฟฟ้า เหมือนกันแต่ดูก่อนว่ามีกี่ฝั่งเดี๋ยวฝั่งนี้มีแล้วเบาะไฟฟ้ามีด้านหลังไฟฟ้าด้วยเบาะสวยมากเป็นเบาะหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยสีดำนะฮะล้วนๆโอ้โหสวยจริงๆนะฮะรอยเหี่ยวรอยย่นถือว่าน้อยนะฮะฟอกขึ้นมาแล้วเนียนกริบไปตามนี้ได้เลย แผงประตูสวยไม่แพ้กันครับเนียนกริบพลาสติกสวยๆหนังสวยๆลายไม้ใสๆมือจับสีเทาไทเทเนียมเท่ๆลำโพง tweeter สวยๆฟิล์มเจ้าของเดิมให้มายี่ห้ออะไรเขาเนี่ยแอร์แอสโตมาเหรอโอเคยังสวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากประตูหลังขวาฟิล์มสวยแผงประตูเนียนใสกริบกริบนะฮะโอ้ยมีแอร์หลังด้วยเยี่ยมไปเลยและด้านล่างเป็นอะไร ยู เอส บี สองช่องสะดวกสบายจริงๆนะฮะเบาะแถวสองก็สวยไม่แพ้กันนะฮะสภาพเนียนกริบเลย นะมีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX นะริ้วรอยถือว่าน้อยนะฮะหัวหมอนสามตำแหน่งที่เท้าแขนตรงกลางก็มีตัวเบาะสวยมากเนียนเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อแผงท้ายเป็นพลาสติกสีดำนะฮะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยตามสไตล์รถท่องเที่ยวต้องมีขนของกันบ้างเบาๆและนี่คือข้อดีของรุ่นห้าที่นั่งก็คือด้านหลังกว้างมาก ตัวท็อปจริงๆจะเจ็ดที่นั่งนะแต่ต้องบอกว่ามันจะมีเบาะแถวสามทำให้เวลาเก็บของขึ้นมาจริงๆอ่ะตัวนี้จะเก็บได้เยอะกว่า มีไฟส่องสว่างสองข้างเลยซ้ายขวานี่ นะฮะงานพลาสติกแผงพลาสติกถือว่ารอยไม่เยอะนะฮะซ้ายขวาถือว่ารอยนิดๆหน่อยๆนะฮะไม่ได้เยอะมากก็ดูแล้วใช้ค่อนข้างถนอมอยู่นะฮะ อ่ะมีถาดรองกันกระแทกแถมมาด้วยนะขอบคุณเจ้าของเดิมมากพรมก็ยังสวยนะนี่ ล้อไหลกันต่อรุ่นนี้ยกมาแล้วมีล้อไหลให้นี่สวยเลยนะครับ แต่รุ่นนี้เขาจะบุไอตัวเนี้ยเรียกไม่ถูกเหมือนกันทำให้เราไม่สามารถเห็นโครงสร้างด้านในได้แต่ว่าเราดูฝาท้ายไปแล้วว่ามันเดิมหมดนะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้คืออะไรรู้ไหมมันพับด้วยการดึงได้โดยที่เราไม่ต้องเดินไปยุ่งอะไรกับด้านหน้านี่ สำหรับคุณแม่บ้านเพิ่งช้อปปิ้งมาเสร็จดึงเสร็จวางของเลยนะฮะหรือว่าจะประยุกต์ไว้ใช้ท่องเที่ยวเราสามารถเอาเบาะเอาฟูกวางแล้วก็นอนได้นะฮะเวลาไปแคมปิ้งตามอุทยานต่างๆนะครับเยี่ยมตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะฮะเพื่อจะดูว่านั่งสบายไหมเข้ามาโอ้โหเหลือเลยครับ นี่เข่าไม่ติดเหลือๆเลย สมกับเป็น เอส ยู วี ที่เน้นความสะดวกสบายห้องโดยสารกว้างนั่งสบายมากนะฮะเพดานสูงนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดหน้าต่างบานใหญ่นั่งสบาย องศาการเอนรู้สึกจะลงได้อีกนิดนึงอ่าประมาณนี้โอ้ถือว่านั่งสบายหลับได้สบายเลยมีไฟส่องสว่างด้านบนมาให้ด้วยคู่หนึ่งนะฮะมีแอร์หลังมี ยู เอส บี ครบ ตัวเบาะแถวกลางเลื่อนไม่ได้ รุ่นนี้เลื่อนไม่ได้นะถ้าเป็นห้าที่นั่งเลื่อนไม่ได้ fix มาเลยก็ห้องโดยสารให้มากว้างอยู่แล้วตัวเบาะแยกหกสิบ สี่สิบสภาพสวยเนียนกริบ แผงประตูสวยกริบกริบเช่นกันนะฮะฟิล์มก็สวยประตูหน้าซ้ายก็สวยอีกแล้วเนียนกริบฟิล์มแอสโตมาสวยๆโอ้เบาะไฟฟ้าคู่เลยเยี่ยมไปเลยตัวเบาะสวยนะครับหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นทำความสะอาดขึ้นมาแล้วเนียนกริบ แอลลองขับกันรุ่นนี้ก็กุญแจจะเป็น Immobilizer หน้าตาแบบนี้นะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบครับ เป็น Push Start เหมือนเดิมนะครับสตาร์ทขึ้นมาแล้วไม่น้อยมากนะครับ เจ็ดหมื่น โล เท่านั้นเองนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลอ่ะปิดฝาท้ายก่อน ปิดฝาท้ายได้ด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้นี่นะ อ่ะต่อมาเปิดแอร์ก่อนเป็นแอร์ดิจิตอล นะฮะ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับปึ๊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 บแบบนี้ อ่าแล้วก็มีแอร์ออโต้ด้วยนะอ๋อแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะนี่แต่ถ้าอยากปรับแบบเต็มที่กด Climate ไปหนึ่งที แล้วก็นี่ปรับกันให้เต็มที่เลยนะความลงความแรงทิศตรงทิศทางโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะเยี่ยมนะ โอเคคอนโซลด้านหน้านะฮะก็จะเป็นสีออกเทาเข้มเกือบเกือบดำเป็นแบบนุ่มๆด้วยนะ soft touch หรูหราไฮโซนี่วัสดุต่างๆเนียนกริบลายมงลายไม้สวยมากถุงลมนิรภัยด้านหน้าสี่ใบนะฮะที่เบาะอีกสองเป็นหก ด้านหลังอีกสองเป็นแปดถุงลมแปดลูกเลยหน้าจอนะฮะเป็นระบบสัมผัสรุ่นนี้ได้ Navigator แผนที่นำทางแล้วนี่สุดยอด เป็นแบบฉบับภาษาไทยด้วยนะฮะสุดยอดไปเลยใช้ง่ายๆสบายๆระบบความบันเทิงอื่นๆก็จัดเต็มอยู่แล้วนะฮะ ก็อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี iPod Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ ครบกล้องก็มีให้ด้วยนะฮะมีกล้องหลังให้ในตัวสามมุมมองเช่นเดิมนี่นะฮะ นี่แบบนี้แล้วก็มี Lane Watch ด้วยเวลาตีไฟเลี้ยวซ้ายนะ ก็จะดูรถที่จะแซงขึ้นมาด้านซ้ายได้ด้วยเยี่ยมด้านล่างนะฮะเกียร์คอนโซลเกียร์สวยมากนะครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบการขับขี่แบบประหยัด ตรงกลางด้านล่าง power outlet หนึ่งช่องนะฮะลายมงลายไม้สวยมากเนียนกริปที่วางแก้วน้ำสวยๆเลยด้านล่างนะฮะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี อีกสอง power outlet อีกหนึ่งนะที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนได้นิดหน่อยนะ มีฝาปิดด้านล่างได้นะฮะยกแบบนี้โอ้เก๊ให้มาใหญ่มาก พวงมาลัยมี Cruise Control ด้วยนะฮะ เหมาะสำหรับวิ่งทางไกล พวงมาลัย multifunction เพิ่มลดเสียงเป็นเพลงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้สวยมาก วัสดุพวงมาลัยต่างๆ เนียนกริบ เนื้อพวงมาลัยเนียนเลยไม่ลอกไม่ถลอกนะ ปรับได้สี่ทิศทางด้วยลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังแบบครบเลยครับ กระจกไฟฟ้าเป็นออโต้ทั้งสี่บานดีมากอันนี้ผมชอบ เยี่ยมเลย central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัว มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาด้วย กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก มีช่องเก็บแว่นให้ด้วยนะครับ ด้านบนเพดานด้านหน้ามีไฟให้คู่หนึ่งนะ ที่บังแดดเป็นสีเทานะ มีกระจกแต่งหน้าให้สองฝั่งครับเพดานเป็นผ้าสีเทาสวยมากครับเนียนกริบเลยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีเจิมอะไรเนียนเนียนเลยเก๊ะซ้าย เปิดมาแล้วโอ้ยังมีแฟ้มให้ครบเลยนะ นี่มีแฟ้มให้นะฮะ คู่มงคู่มือมีครบเลยนะเล่มเล็กเล่มใหญ่เล่มกลางคู่มือหน้าจอระบบนำทางคู่มือทั่วไปสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะก็มีให้นะครับคันนี้จริงๆต้องบอกว่ารถบ้านมือเดียวผู้ชายขับนะครับแต่เจ้าของเดิมไม่ยอมให้เราถือรอยจับโอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้ว อ่ารุ่นนี้ครับรุ่น สองจุดสี่ อี เอส โฟร์ Wheel Drive นะสี Luna Silver Metallic ครับ ออกรถปี สิบเก้า นะครับเดือนสิงหาคมนะพระรามสาม Honda นี่เองเครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ วี ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ดับเบิลยู พี หนึ่งร้อย สองสองสอง อ่ะเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้ลง book นะฮะแต่ว่าออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วเพราะฉะนั้นในนี้ก็อาจจะไม่ได้ลง book แล้วเดี๋ยวนี้เขาออนไลน์เข้าคอมอ่ะสำเนารถหน่อย ท่านแรกซื้อเงินสดนะครับเป็นท่านสุภาพบุรุษอยู่แถวเต็นท์เรานี่เอง อ่ะปีผลิต สองพันสิบเก้า นะจ๊ะป้ายกรุงเทพจริงๆมือแรกมือเดียวนะแต่ตอนนี้มันสองมือว่าเขาจับโอนเป็นชื่อผมอ่ะสีเทาเดิมนะฮะแล้วก็เบนซินล้วนเครื่องอตัวถังก่อน เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ดับเบิลยู พี หนึ่งร้อย สองสองสอง เครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ วี ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เครื่องสี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าอันลองขับกันเลยฮะอ่ะไปทางนู้นก่อนพละกำลังเหลือๆโอ้โหออกตัวพุ่งมาก เหลือๆเลยนะฮะโอ้โหเบรกก็ยังแน่นช่วงล่างยังแน่นนุ่มเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลย เพดานสูงนั่งแล้วโปร่งมากไม่อึดอัดเลยเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวสายท่องเที่ยวพวงมาลัยก็ขับง่ายครับแน่นๆ firm ๆกระชับจับแล้วมั่นใจน้ำหนักพวงมาลัยดีมาก คือไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะมีกล้องหลังให้ในตัวสะดวกสบายนะครับพร้อมเส้นนำสายตาแบบนี้ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบมากผมว่าเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะสำหรับ ซี อาร์ วี ค่อนข้างเงียบมากเอาวงเลี้ยวกันหน่อยนะมาดูซิ โอ้แคบเลยนะฮะ นุ่มมากช่วงล่างนุ่มจริงๆ ประทับใจขับสนุกขับมันนะฮะ เป็นรถที่แบบเหมาะสำหรับคนวิ่งทางไกลนะฮะเพราะวงเลี้ยวแคบมากเลยเนี่ยดูดิกับรถง่ายๆ สบายๆ ทีเดียวผ่านไม่ต้องโยก ถ้าระบบ โฟร์ wheel drive หลายคนสงสัยเอ๊ะมันจะเปลืองน้ำมันหรือเปล่า ต้องบอกว่าอันนี้เป็น โฟร์ wheel drive แบบเรียลไทม์สั่งงานโดยระบบคอมพิวเตอร์เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ ถ้าผิวถนนแห้งทั่วไปมันจะวิ่งสองล้อหน้าเหมือนรถเก๋งทั่วไปเลย แต่เมื่อไรก็ตามที่เซ็นเซอร์จับได้ว่าล้อใดล้อหนึ่งเริ่มไถลแล้ว เช่นฝนตกถนนเปียกถนนลื่น มันจะเข้าสี่ล้อให้เองโดยอัตโนมัตินะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้วิ่ง four ตลอดเวลามันไม่ได้เปลืองขนาดนั้น อย่าได้กังวลไป รุ่นนี้ ซี อาร์ วี ทำมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเรื่องระบบระบบค่อนข้างเสถียรนะฮะ แล้ววันนี้คุ้มจริงๆนะสำหรับคนที่ตามอยู่บอกเลยว่ารุ่นนี้ออกห้างเกือบล้านห้าไมล์แค่เจ็ดหมื่นราคาวันนี้ถูกเกินครึ่งไปดู เอส ยู วี พันธุ์แท้มันต้อง ซี อาร์ วี เท่านั้นนะฮะ เป็นเจ้าตลาดยืนหนึ่งมานานใน segment นี้นะฮะ วันนี้เอามาให้ดูเนี่ยเป็นเบนซินล้วนๆนะโฉมนี้เนี่ยมันมีดีเซลด้วย แต่ตัวที่ขายดีจริงๆก็คือเครื่องยนต์เบนซิน แล้ววันนี้ตัวนี้ถือว่าไมล์น้อยนะกับปี สองพันสิบเก้า Honda ซี อาร์ วี Gen ห้า เบนซิน สองจุดสี่ ES โฟร์ wheel drive ใหม่ เจ็ดหมื่น คันนี้ปีผลิต สองพันสิบเก้า แท้ๆเลยนะฮะ ได้จริงๆต้องบอกว่ารถบ้านมือเดียวนี่แหละ แต่เจ้าของเดิมนั้นซีเรียสมากไม่ยอมให้เราถือลอย ก็เลยบังคับโอนเป็นชื่อนัดเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆก็คือรถบ้านมือเดียวนะฮะ ออกห้างป้ายแดงนี่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ครับ Walk in หน้าร้านนะฮะ เราตั้งขายอยู่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห บอกเลยใครเป็นสาวก ซี อาร์ วี โฉมนี้พลาดไม่ได้นะฮะ เพราะคันนี้รถบ้านมือเดียวไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โล จากราคาออกห้างเกือบล้านห้าวันนี้ถูกเกินครึ่งฮะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะอ่ะมี warranty ให้ท่านเหมือนเดิมฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์ Honda ให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ซี อาร์ วี เบนซิน สองจุดสี่ ES ไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โลฮะ ใครสนใจอย่าช้า โอ้โห ราคาเร้าใจจริงๆ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.